ผมตอบอย่างนี้กันเลยนะว่าพลังงานเนี่ย ไม่ใช่ตัวช่วย อาจเป็นตัวฉุด แต่ว่าพระเอกที่จะทำให้เซ็ตขยับขึ้นไปได้ต่อเนื่องเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่มที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกขึ้นผลักดันโดย เดลต้าแล้วก็ผลักดันโดย กลุ่ม Gulf อันนี้เป็นหลักก่อนนะครับตัวที่เหลือเนี่ยก็จะแบบจุ๋มจุ๋มจิ้มจิ้มนะในการที่จะมานับดัชนีก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ
ค่ะ
ในใน stage ต่อไปผมคิดว่ากลุ่ม Gulf กับกลุ่มอัตตัวเดลต้าเนี่ยอาจจะ ไม่ใช่พระเอก เหมือนกับที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ใช่ผู้ร้ายนะ คือไม่ถึงขั้นมาทำให้เซ็ตลงแต่ไม่ใช่พระเอกที่ทำให้เซ็ตขึ้นเยอะ
ค่ะ
เนื่องจากว่า
อาจจะไม่ได้เด่นเท่าเดิม
อ่าเขาก็ขึ้นมาเยอะละนะก็มันจริงมันอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับ
ค่ะ
NVIDIA อย่างเงี้ยว่าสังเกตว่าช่วงนี้ก็แป๊กอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ สี่สิบ เห็นไหมฮะไม่ค่อยทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบหรอก NVIDIA นะแล้วมันมันจะลงแบบไม่รู้แต่ว่ามันยังมันมันไม่ไม่ค่อยทะลุอะอะไรอารมณ์มันจะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ แต่ถามว่าเซ็ตเนี่ยมันจะลงเยอะไหมผมว่าไม่ ผมว่าอย่างนี้ครับเซ็ตเนี่ยน่าจะไปจบปีหน้าเนี่ย ถ้าปีหน้านะครับสิ้นปีเลยนะ
ค่ะ
ผมว่าสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดเอาไตรมาสหนึ่งอ่ะผมว่าอาจจะประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบอ่ะอาจจะไม่เยอะ เหตุผลผมมองอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าพอคุณไม่มีเดลต้าเป็นตัวดัน คุณไม่มีกลุ่ม Gulf เป็นตัวดัน คราวนี้ก็ลองเรียงลำดับอยู่ครับมันเหลืออะไรครับเหลือกลุ่มแบงก์ นะเหลือกลุ่ม commerce ใช่ไหมครับที่ติดอยู่ใน
ค่ะ
top ยี่สิบเนาะแล้วก็กลุ่มพลังงาน ผมตอบอย่างนี้กันเลยนะว่าพลังงานเนี่ย ไม่ใช่ตัวช่วย อาจเป็นตัวฉุด
อืม
นี่คือกลุ่มพลังงาน คือผมไม่คิดว่าพลังงานเนี่ยจะจะเป็นพระเอกไม่ใช่
ค่ะ
ผมมองไปว่าความเป็นไปได้คือ พลังงานเนี่ยจะเป็นตัวกึ่งกึ่งเป็นผู้ร้ายมากกว่าเธอสัก หรืออาจจะไม่ใช่ผู้ร้ายอาจจะเป็น พระรองอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าพระเอกที่จะทำให้เซ็ตขยับขึ้นไปได้ต่อเนื่องเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่ม แบงค์ครับ กลุ่มแบงค์เพราะว่าอย่างมาตรการที่ออกมาเรื่องเกี่ยวกับลดภาระเรื่องหนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เศรษฐกิจที่น่าจะดูดีขึ้นผมมองว่าดีขึ้นนะ gdp ไทยน่าจะไปเกินสามได้นะครับไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเกินสามปีหน้าก็มีโอกาสลุ้นที่ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ดังนั้นเนี่ย โลนโกรทก็น่าจะพอมี นะแล้วก็รัฐบาลก็เร่งใช้จ่ายนะครับอีกประการหนึ่งก็คือผมอยากให้มองแบบนี้ ตลาดหุ้นไทยอาจจะดูในเชิงเซ็ตเนี่ย upside ไม่เยอะแต่ว่าหุ้นเนี่ยถ้าเราดูแบบ bottom up เนี่ย มันมันโอเคนะอย่างเช่นถ้าเราดูกลุ่มกลุ่มแบงก์กับ
ค่ะ
commerce อันนี้คือกล่องสองกลุ่มหลักที่ผมมองว่าจะเป็นพระเอก นะสองกลุ่มนะครับแล้วก็ กลุ่มแบงก์เนี่ยเพราะอะไรก็อย่างที่เรียนว่าคุณภาพหนี้ดีขึ้น นะโลนเติบโต ดีขึ้น นะเอาสองอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในเชิงของดอกเบี้ยเนี่ยถ้ามันลดลงหรือคงที่เนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะ ได้ประโยชน์ถูกไหมครับ อันนี้อันนี้ของแบงก์ในเชิงแบงก์ถูกไหมครับ และอย่างหนึ่งที่อย่าลืมนะครับแบงก์เนี่ยหลาย ๆ แบงก์เนี่ยเขามีการ ถือนะครับไอ้พวก บอนด์พันธบัตรใช่ไหมครับ บอนด์เนี่ยเวลาดอกเบี้ยมันลงเนี่ยมันจะขึ้นถูกไหมฮะมันจะกลับข้างกับสองปีที่แล้วเนาะที่ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยมันก็จะลง
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันจะทำให้ ภาพใหญ่ของแบงก์เนี่ยดีขึ้น แล้วก็จะตามมาด้วย non bank non bank ก็คือพวก เอ เอ็ม ซี นะครับซื้อนี่ไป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 ทำต่ออะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่น เจ เอ็ม ที อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือไม่ก็พวกที่เป็นปล่อยปล่อยกู้ รถยนต์รายย่อยอะไรแบบนี้อย่างเช่น เอ็ม ที ซี หรือว่าสวัสดิ์อะไรพวกนี้ผมว่า จะกลายเป็นกลุ่มที่เป็นพระเอกร่วมกับแบงก์เรียกว่า financial แล้วกัน อ่าเรียกว่า financial แล้วกันนะครับเนี่ยคือกลุ่มแรกเลยที่ผมอยากให้ทุกๆคนนะลองกลับหันไป ศึกษาดูอย่างจริงจัง ถ้าในกลุ่มนี้ผมก็จะเลือกตัว เค ที บี มาก่อนนะครับ ผมมองว่า เค ที บี น่าจะไป ยี่สิบห้า ปีหน้านะ อย่างน้อย
ค่ะ
นะตอนนี้มันอยู่ ยี่สิบเอ็ด กว่าเนาะแต่มันก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า outperform ครับ outperform K-Bank outperform เอส ซี บี นะลองไปดูนะ outperform บี พี แอล นะครับแล้ว เค ที บี น่าจะเป็นแบงค์ที่โดดเด่นที่สุด เพราะว่าหนึ่งคือ ได้ประโยชน์จากภาครัฐทุกอย่าง แค่ไม่ได้ติงจริงกับเบลได้หมดนะครับ นะ
ค่ะ
สองนะครับ คือ เขาก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของการ ออกมาตรการผ่านไอ้แอปแอปอะไรต่างๆนะเนาะ
ค่ะ
ของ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 อะไรนะ ของ iTunes เขาก็จะมี App Store Apple Store ใช่ไหมของเรามีอะไรนะ
Store
K เค ที บี Store ใช่ไหม จริงๆมันมันก็เหมือนกันนะนะ จริงๆมันก็คือเป๋าตุงเป๋าตังอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
จริงๆมันก็คือของ เค ที บี อ่ะและอีกอันหนึ่งที่คุณอย่าเราอย่าลืมนะ เราไปดูนะครับ ราคาหุ้น เค ที ซี เค ที ซี เนี่ยก็คือคนปล่อย credit card ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วผมว่ามันจะดีตอนใน sustain ปีหน้า เค ที ซี เนี่ยยังรอบนี้เนี่ยยังล่าสุดราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก เออมันยังไม่ได้ผ่าน high เก่า high เก่ามันอยู่ประมาณสี่สิบเก้าบาทประมาณนะครับ มันเกือบผ่านนะรอบนี้ แต่ผมว่ารอบต่อๆไปมันจะผ่าน ถ้ามันผ่าน สี่สิบเก้า แปลว่ามันไม่มีแนวต้านแล้วนะครับ มองในมุมมองในมุมเทคนิคนะ แต่ถ้ามองในมุมพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
ผมว่า เค ที ซี เป็นเป็นบริษัทที่มีการบริหารหนี้เสียได้ดีมาก ที่ผ่านมาหนี้เสียเขาก็ไม่ได้โดดอะไรเยอะแยะนะครับ สามเปอร์เซ็นต์บวกลบก็ไม่เยอะ แล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ย growth จะดีขึ้นเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ย แล้วก็ลองคิดดูดิครับ เงินจากภาครัฐใส่เข้าไป เอางั้นแล้วนี่เร็วๆแล้วกันนะครับ เอาเอาเอาข้อดีของของปัจจัยภายในของข้อดีคืออะไร
ค่ะ
หมื่นหนึ่งใส่เข้าไปเดี๋ยวจะมีชุดสองชุดสามชุดสี่ใช่ไหมเอ่อแต่น้อง Naomi กับพี่คงไม่ได้นะเธอเราไม่เข้าเกณฑ์เราไม่เข้าเกณฑ์ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ เราไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ค่ะพี่หมู
อ่า ใช่ อันที่สองก็คือ ท่องเที่ยว อ่าอันนี้ก็ชัดเจนครับเงินก็เงินก็ไหลเข้ามาอันที่สามคืออะไรครับ เอฟ ดี ไอ อ่าลองเห็นไหมฮะ เอฟ ดี ไอ ตอนนี้เข้ามาเยอะ รถยนต์เนี่ยไม่เท่าไหร่ตอนนี้มีเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ล่าสุดก็ Foxconn ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ Foxconn ปตทนะครับ Foxconn อีกอันหนึ่งนะฮะ ผมจำชื่อบริษัทอะไร Fox อะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เขาจะมาตั้งเนาะหมื่นกว่าล้านนะแล้วก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
Data Center อีกผมไปรวบรวมตัวเลขนะ สี่แสนกว่าล้านนะครับ ในในหลายปีข้างหน้านี่คือสี่แสนกว่าล้าน เยอะนะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเนี้ย มันก็จะเป็นตัวอัดเงินจะฉีดเงินเข้าไปในในในเศรษฐกิจไทย ใช่ไหมฮะแล้วก็ลดดอกเบี้ยก็อยู่ในขาลง มีการผ่อนหนี้ผ่อนปลนหนี้ ลองนึกภาพสิครับพวกนี้มันมันจะช่วย ในขณะที่การส่งออกเราอ่ะ มันดีกว่าคาดถูกไหมที่ผ่านมาไม่ได้แย่กว่าคาดนะ เพราะฉะนั้นภาพใหญ่เนี่ย gdp เราดีขึ้นแน่นอน นะครับแล้วก็ consumption เนี่ยจะดีขึ้นปีหน้า เพราะมันจะแหลกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือที่มาว่าทำไม commerce มันจะมันจะกลายเป็นพระเอกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่มันจะเป็นกลุ่มที่ตามมาจาก financial ในในรอบนี้ที่ที่มันจะพาเซ็ตไป พันหกร้อย ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้มองเซ็ตพันแปด
ค่ะ
พันสองพันอะไรไม่มีนะครับอันนี้อันนี้ตอบเลยนะผมไม่เห็นนะครับ สองพัน พันแปด ผมยังไม่เห็นเลย นะแต่ว่าถ้าเรามองเซ็ตพันหกก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอกครับ เลือกถูกตัว มันก็ได้เป็นเด้งได้นะได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนาะอย่างปีที่แล้วใครซื้อเดลต้าก็ตอนนี้ก็มีอัลฟาอ้วนไปเลย
ค่ะ